สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Sugar kiminoto เหมือนเดิมนะครับ กับประเทศ School X Newworld เหมือนเดิมนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปตีบวกสี่ อ่า dagger นะครับ ก็ขอโทษตอนที่ไม่ได้ไปเอาของมาขึ้นด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาถ่าย โอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในช่อง description นะครับผม โอเคครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยให้ทุกคนดูนะครับว่าบวกสี่ตีที่เนี่ย มันติดง่ายไหมนะครับ แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยมันติดยากนะครับทุกคน ซึ่งของที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ในการบวกตีสี่ก็จะมี อาวุธขั้นสี่นะครับ แล้วก็ ตัวของ dagger นะครับทุกคน
ลำโพงดังหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็จะเป็น dagger ตัวนี้นะครับ ซึ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันจะเป็น dagger ฟ้านะครับ นี่นะอ๋ออ๋อมันหยิบในนี้ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวลืมกดตังค์แต่เขาบอกมันติดยากนะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นวิทยาทานให้คนดูแล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะเอาจริงๆมันไม่ติดหรอก นะ อันนี้ก็คือรู้ตัวนะครับ แต่ก็เป็นวิทยาทานให้คนดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง มันติดยากนะทุกคน มันไม่ติดหรอก dagger สี่อ่ะ มันติดยาก จริงๆ จริงๆ เฮ้ย โอ้โห dagger สาม กูนึกว่าติด dagger สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินเราเหลือเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหกล่องหนึ่งมันแพงนะครับทุกคนกล่องตีเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูถามว่ามึงจะมา
กล่องตีมันแพงอ่ะ ไม่งั้นผมจะตีต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช็คกันใน เอไปเช็คกันใน เอ เอฟ เค กันนะครับ ว่ากล่องมันมีถูกกว่าแสนเท่าไหร่ แสนแปดอะมันได้พอดีนะครับ แต่มันไม่พอดีเงินตีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาที่มันต่ำกว่าแสนห้านะครับ ก็คือผมเอาแบบเงินหมดตูดอะไม่เอาอะไรแล้วอะ ชีวิตนี้ผมไม่เอาอะไรละ เดี๋ยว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  ฮึบ ฮึบ ไปละหนึ่ง ฮึบไปละสองไม่มีนะครับ โอ้สองแสน แม่งกะเอากูจนเลย อุ้ยแสนหกได้อยู่ได้อยู่แสนหกเดี๋ยวนะมองไว้ก่อน คนนี้นะแสนหกแสนแปด แสนอันนี้ไม่มีนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยว เอามาอันนึง กูไม่ได้กดตังค์มาอีก ไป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  ฮึบ เอาเลย เฮ้ยกูซื้อผิดเกือบแล้วกูเกือบ นี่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 กับคนนี้นี่ ครับ แสนเจ็ดถือว่าถูกสุด แล้ว เงินขาดหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวผมขอตัวไปหาตังค์ก่อนนะครับทุกคน ฮัลโหลครับพี่เจียอยู่ไหม ความหวังที่ผมจะเอา บัตรสกอตกับบัตร บัตรแดงไปตีพูดแล้วก็ไปตีบวกห้ามันคงหมดสิ้นแล้วทุกคน มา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  ถ้าเกิดมันไม่ติด คลิปนี้จะดับนะครับทุกคนไป ถ้ามันไม่ติดคลิปนี้จะดับนะครับ ติดเว้ยติดเธอไม่ไหว ผมตัดสินใจละ เงินอ่ะมันหาใหม่ได้เว้ยผมจะตีอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่ติดอ่ะ คลิปนี้จะดับ โอเคนะแต่ตอนนี้เราไปซื้อ ไปซื้อกล่องเตรียมอาวุธกัน แม่งเอ้ยกูโดนเอเย่นรายใหญ่ล่อให้แล้วไง ปึ๊บ ขาย ฮะ กูว่านี่ก็ขายถูกแล้วนะขายอะไรแพงวะ จริงๆอ่ะเราต้องหลอกโต๊ะนะครับทุกคนว่าตอนนี้เราจนแล้วนะครับ นะต้องหลอกโต๊ะว่าตอนนี้คือกูไม่มีตังค์แล้วติดเถอะอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าประเทศถอดไม่ได้นะครับ ประเด็นกูใส่เสื้อนักเรียนก็ได้วะ ถ้าเกิด ครั้งนี้ไม่ติดนะครับคลิปนี้จะดับนะครับทุกคน มา กูใส่เสื้อแล้วกูมีพลัง ไป ไป ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม โอ้ย